หลวงปู่มั่น พบพระพุทธเจ้าในพระนิพพาน คืนหนึ่ง ขณะท่านปฏิบัติอยู่ในป่า ใจร่ำร้อง กราบพระพุทธบาทสมเด็จพระบรมศาสดา ขอประทานทรงพระมหาเมตตา ให้รู้วิธีปฏิบัติ จะนำความสมปรารถนาให้พ้นทุกข์ และสมเด็จพระบรมศาสดา ก็ได้เสด็จลงมาโปรดหลวงปู่มั่น เดี๋ยวเฝ้าพระพุทธบาท พระองค์ได้โปรดวิธีปฏิบัติ ให้พ้นทุกข์ห่างไกลจากกิเลสโดยสิ้นเชิง หลวงปู่มั่นเล่าว่า พระพุทธองค์ได้เสด็จลงมาให้ท่านได้เข้าพระพุทธบาท ได้เห็นพระพุทธองค์ ดังเข้าเฝ้าพระองค์จริง ขณะดำรงพระชนมายุสังขารอยู่ฉะนั้น ท่านมีความปิติโสมนัสเพียงไร ในบุญวาสนาของหลวงปู่มั่น ที่ไม่น่าเป็นไปได้แก่ชีวิตผู้ใด แต่ก็ได้เกิดกับชีวิตหลวงปู่มั่นแล้ว พระพุทธองค์ได้โปรดให้หลวงปู่มั่น รู้วิธีเดินจงกรม วิธีปฏิบัติจิตใจ จนในที่สุด หลวงปู่มั่นก็ได้เป็นดั่งองค์ แทนศิษยานุศิษย์ผู้สามารถปฏิบัติธรรมดำเนิน ถึงความพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิง ได้เป็นพระอาจารย์สายปฏิบัติธรรม องค์สำคัญที่สุดอยู่ในยุคนี้ เป็นที่รู้กันอยู่ในบรรดาผู้ใส่ใจ ในการปฏิบัติธรรมทุกถ้วนหน้า เรื่องนี้ที่ท่านพระอาจารย์ท่านได้เล่าไว้ ไม่เพียงทำให้ท่าน ได้เป็นอาจารย์ผู้สอนธรรมะสำคัญแก่ศิษยานุศิษย์มากหลาย แต่ทำให้ได้เข้าใจ ที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อนเลย ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ว่าเมื่อสมเด็จพระบรมศาสดา เสด็จอยู่ในเมืองพระนิพพาน ยังทรงได้รู้ได้เห็น ได้ยินได้ฟัง ที่ควรแก่การได้รับพระพุทธเมตตา เช่นท่านพระอาจารย์มั่นนั่นเอง ท่านพระอาจารย์ใหญ่มั่น ท่านควรที่สุดแน่นอนแล้วที่จะได้รับพระมหากรุณา ผู้ปฏิบัติธรรม หรือผู้ศึกษาธรรมทั้งหลาย ย่อมเห็นด้วยกับความจริงนี้แน่นอน หลวงตามหาบัวได้เล่าถึงประสบการณ์การเข้าถึงพระนิพพานของหลวงปู่มั่น สิ่งที่หลวงตามหาบัวได้บรรยายออกไว้นั้น นับว่าเป็นที่ท้าทายความเชื่อเรื่องนิพพาน ตามแบบจารีตเป็นอย่างยิ่ง สำนวนเล่าของหลวงตามหาบัว ได้ให้รายละเอียดมากมายเกี่ยวกับสภาวะจิต ของหลวงปู่มั่น ในช่วงที่กำลังจะข้ามพ้นไปสู่ภพภูมิแห่งโลกุตระ รวมทั้งเหตุการณ์อัศจรรย์ที่เกิดขึ้น ในเวลาต่อมา หลังจากค่ำคืนแห่งการรู้แจ้ง พระอาจารย์มั่น มีนิสัยผาดโผนมาดั้งเดิม นับแต่เริ่มปฏิบัติใหม่ๆ แม้ขณะจิตจะเข้าถึงจุดอันเป็นวาระสุดท้าย ก็ยังแสดงลวดลายให้องค์ท่านเองระลึกอยู่ไม่ลืม ถึงกับได้นำมาเล่าให้บรรดาลูกศิษย์ฟัง พอเป็นขวัญใจ คือพอจิตพลิกคว่ำวัฏจักรออกจากใจโดยสิ้นเชิงแล้ว ยังแสดงขณะเป็นลักษณะฉวัดเฉวียน เวียนรอบตัว วิวัตจิตถึงสามรอบ รอบที่หนึ่งสิ้นสุดลง แสดงบทบาลีขึ้นมาว่า โลโป บอกความหมายขึ้นมาพร้อมว่า ขณะใหญ่ของจิต ที่ทำหน้าที่สิ้นสุดลงนั้น คือการลบสมมุติทั้งสิ้นออกจากใจ รอบที่สองสิ้นสุดลง แสดงคำบาลีขึ้นมาว่า วิมุตติ บอกความหมายว่า ขณะใหญ่ของจิต ที่ทำหน้าที่สิ้นสุดลง นั่นคือความหลุดพ้นอย่างตายตัว รอบที่สามสิ้นสุดลง แสดงคำบาลีขึ้นมาว่า อนาลโย บอกความหมายขึ้นมาว่า ขณะใหญ่ของจิต ที่ทำหน้าที่สิ้นสุดลงนั้น คือการตัดความอาลัยอาวรณ์โดยสิ้นเชิง นี่คือธรรมที่แสดงในจิตท่าน ขณะแสดงลวดลายเป็นขณะสามรอบจบลง อันเป็นวาระสุดท้ายแห่งสมมุติ กับวิมุตติทำหน้าที่ต่อกัน และแยกทางกันตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เมื่อหลวงปู่มั่น ทำลายสังสารวัฏลงได้อย่างเด็ดขาดแล้ว ท่านก็ยังเล่าต่อไปอีกว่า ขณะนั้น เหมือนโลกธาตุทั้งมวล บังเกิดความเลือนลั่นหวั่นไหว เทวบุตรและเทวธิดาทั่วทั้งหมดนั้น ต่างก็ประกาศก้องสาธุการ เสียงสะเทือนสถานไปทั่วทั้งจักรวาล ทั้งในคืนนั้น และคืนถัดมา เหล่าเทพทั้งหลายต่างก็มาปรากฏกาย เพื่อขอเยี่ยมคารวะ และฟังธรรมเทศนา ในคืนนั้น ชาวเทพทั้งหลาย ทั้งเบื้องบนชั้นต่างๆ ทั้งเบื้องล่าง ทุกสารทิศทุกทาง หลังจากพร้อมกันให้สาธุการประสานเสียงสำเนียงไพเราะ สนอโซจนสะเทือนโลกธาตุ เพื่อประกาศอนุโมทนากับท่านแล้ว อย่างพร้อมกันมาเตรียมฟังธรรมจากท่านอีกวาระหนึ่ง แต่ท่านไม่มีเวลารับแขก เพราะภารกิจเกี่ยวกับธรรมขั้นสูงสุด ยังไม่ยุติลงเป็นปกติ ในคืนต่อมา ชาวเทพทั้งหลาย ที่มีความกระหิวกระหายในธรรม ได้พากันมาเยี่ยมท่านเป็นพวกพวก ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างแทบทุกทิศทาง ต่างพวกก็มาเล่าความอัศจรรย์แห่งรัศมี และอานุภาพแห่งธรรมของคืนวันนั้นให้ท่านฟังว่า เหมือนสวรรค์วิมานพิภพครุฑนาคเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ ทุกชั้นภูมิในแดนโลกธาตุ สะเทือนสะท้านหวั่นไหวไปตามๆกัน พร้อมกับความอัศจรรย์ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อน ส่งแสงสว่างไปทั่วแดนโลกธาตุ ไม่มีอะไรปิดบัง เพราะความสว่างไสวแห่งธรรม ที่พุ่งออกมาจากกายจากใจของพระคุณเจ้า ยิ่งกว่าความสว่างของดวงอาทิตย์ร้อยดวงพันดวงเป็นไหนๆ หลังจากเหตุการณ์ที่เทพทั้งหลาย แวะเวียนกันเข้ามาเปล่งสาธุการ และขอฟังธรรมเทศนาจากหลวงปู่มั่นแล้ว หลวงตามหาบัวก็ยังเล่าถึงอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นกรณีพิเศษด้วย เหตุการณ์ที่ว่านี้ก็คือ ผู้ที่เป็นคู่บารมีของหลวงปู่มั่นทุกภพทุกชาติ ได้เดินทางมาพบท่านหลังจากที่บรรลุธรรมแล้ว หลวงปู่มั่นเล่าให้หลวงตามหาบัวฟังถึงคู่บารมีท่านนี้ว่า ตั้งแต่สมัยที่ภูมิธรรมของท่าน ยังไม่ถึงระดับพระอรหันต์ คู่บารมีนี้ ได้แวะมาเยี่ยมท่านทางสมาธิภาวนาเสมอ แต่ก็มาในรูปของดวงวิญญาณ ไม่ปรากฏร่างกายให้เห็นเหมือนกับที่ภพภูมิอื่นๆเขาเป็นกัน เมื่อหลวงปู่มั่นถาม ดวงวิญญาณนั้นก็ตอบว่าที่ยังไม่ได้ไปเกิดในภพภูมิที่เป็นหลักแหล่ง เช่นโลกมนุษย์หรือแดนสวรรค์ แต่ยังคงเวียนว่ายอยู่ในภพย่อย ที่ละเอียดภพหนึ่ง ในระหว่างภพทั้งหลาย ก็เพราะว่า ยังเป็นห่วงและอาลัยในตัวหลวงปู่มั่นอยู่ อีกทั้งยังกลัวว่า ท่านจะหลงลืมความสัมพันธ์แต่หนหลัง และความปรารถนาพุทธภูมิ ที่เคยตั้งไว้ร่วมกัน ประหนึ่งเป็นคำสัญญา ที่เคยมีต่อกันมานานแสนนาน ในสังสารวัฏอันไกลโพ้นนี้ ซึ่งหลวงปู่มั่นก็บอกว่า บัดนี้ท่านได้ของดความปรารถนาในพุทธภูมิแล้ว และขอมุ่งมั่นปฏิบัติตน เพื่อพ้นทุกข์ให้ได้ในชาตินี้ หลวงปู่มั่นเล่าว่า ยามใดที่ดวงวิญญาณนี้มาพบ ท่านก็แสดงธรรมให้พอสมควร แล้วก็สั่งให้กลับไป และยังบอกอีกว่า อย่ามาบ่อย แม้ว่าไม่อยู่ในวิสัยที่จะสร้างความเสียหายต่อกันได้แล้ว แต่ก็อาจเป็นเหตุให้การปฏิบัติล่าช้าได้ ซึ่งในครั้งสุดท้ายที่ดวงวิญญาณนี้มาพบ เกิดขึ้นหลังจากที่หลวงปู่มั่น บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วนั่นเอง ดวงวิญญาณกล่าวกับหลวงปู่มั่นในวันนั้นว่า ในคืนที่ท่านตัดขาดภพชาติ และทุกข์ทั้งปวงจนรู้กันไปทั่วทุกแห่งหนในโลกธาตุ แต่แทนที่จะชื่นชมยินดี และอนุโมทนาสาธุการ ตนกลับรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจว่า ท่านทิ้งตน โดยไม่เลี้ยวแล หลวงปู่มั่นจึงสนทนาโต้ตอบกับดวงวิญญาณนั้นด้วยความเมตตา กระทั่งดวงวิญญาณเกิดความเข้าใจ จนสามารถสลัดตนให้หลุดจากความห่วงหาอะไร และลาจากไปในที่สุด หลังจากนั้นไม่นาน ดวงวิญญาณนั้นได้กลับมาพบหลวงปู่มั่นอีกครั้ง แต่คราวนี้เป็นการกลับมาในร่างของเทวดา ผู้งามสง่า ที่มาพร้อมกับความสำนึกซาบซึ้งในพระคุณของหลวงปู่มั่นว่า เหตุที่ตนได้เสวยสุขอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้น ล้วนเป็นผลมาจากการที่หลวงปู่มั่น มักจะชักชวนให้สร้างบุญสร้างกุศลตลอดระยะเวลา ที่ได้ครองคู่อยู่ร่วมภพร่วมชาติกันนั่นเอง ก่อนเล่าเรื่องนี้ หลวงตามหาบัวกล่าวว่า แม้จะเป็นเรื่องภายในที่อาจารย์กับลูกศิษย์บอกกล่าวต่อกันเป็นการส่วนตัว แต่หลวงตามหาบัวเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการบรรลุธรรมของหลวงปู่มั่นด้วย ถ้าข้ามไปก็อาจจะทำให้ขาดเรื่องที่เป็นข้อคิดแก่ผู้ฟัง นิพพานแล้วไม่สูญ ปรากฏการณ์แห่งการเข้าถึงนิพพานของหลวงปู่มั่น ตามคำบอกเล่าของหลวงตามหาบัว ยังไม่จบแค่นั้น ทั้งหลายทั้งปวงที่เล่ามาทั้งหมดนี้ ว่าเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากแล้ว แต่ประสบการณ์ที่กำลังจะตามมาต่อไปนี้ เป็นความอัศจรรย์ที่อัศจรรย์ยิ่งขึ้นไปอีก เป็นความอัศจรรย์ที่อยู่เหนือความอัศจรรย์อีกชั้นหนึ่ง ชนิดที่เรียกว่า เป็นการท้าทายความเข้าใจในเรื่องสภาวะของนิพพาน ตามจารีตที่เชื่อถือกันมาเลยก็ว่าได้ ต่อไปนี้คือ ความอัศจรรย์เหนืออัศจรรย์ อันเป็นสิ่งที่หลวงตามหาบัว ทรงจำมาจากคำบอกเล่าของหลวงปู่มั่น พระอรหันต์องค์สำคัญที่สุดองค์หนึ่ง ในยุคสมัยของเรา หลังจากท่านเดินทางมาจนถึงดินแดนวิมุตติแล้ว คืนต่อมา มีพระพุทธเจ้า พร้อมพระอรหันตสาวกจำนวนมาก เสด็จมาอนุโมทนาวิมุตติธรรมกับท่านเสมอมิได้ขาด คืนนั้น พระพุทธเจ้าพระองค์นั้น กับสาวกบริวารเป็นจำนวนหมื่นเสด็จมาเยี่ยม คืนนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น กับสาวกบริวารเป็นจำนวนแสนเสด็จมาเยี่ยม คืนนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น มีสาวกบริวารเท่านั้นเสด็จมาเยี่ยมอนุโมทนา จำนวนพระสาวกที่ตามเสด็จพระพุทธเจ้ามา แต่ละพระองค์มีจำนวนไม่เท่ากัน ทั้งนี้ ท่านว่าขึ้นอยู่กับวาสนาของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ที่ไม่เหมือนกัน บรรดาพระสาวกจำนวนมากของแต่ละพระองค์ ที่ตามเสด็จมานั้น มีสามเณรตามเสด็จมาด้วยครั้งละไม่น้อยเลย ท่านสงสัย จึงพิจารณาก็ทราบว่า คำว่าพระอรหันต์ ในนามธรรมนั้น ไม่ได้หมายเฉพาะพระ แต่สามเณรที่มีจิตบริสุทธิ์หมดจด ก็นับเข้าในจำนวนอรหันตสาวกด้วย พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลาย เสด็จมาแล้วก็ได้ประทานโอวาท และอนุโมทนากับหลวงปู่มั่น ที่สามารถบรรลุนิพพาน หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ ในโอกาสเดียวกันนั้น หลวงปู่มั่น ได้กราบทูลถามว่า ในเมื่อพระพุทธเจ้าทั้งหลาย และพระอรหันต์ทั้งหลายนิพพานแล้ว เหตุใดจึงเสด็จมาด้วยร่างกายในลักษณะเช่นนี้ได้ ท่านพระอาจารย์กราบทูลว่า ข้าพระองค์ทราบพระตถาคตและพระอรหันต์อันแท้จริงไม่สงสัย ที่สงสัยก็คือ พระองค์ทั้งหลายกับพระสาวก ท่านเสด็จไปด้วยอนุปาทิเสสนิพพาน ไม่มีส่วนสมมุติเหลืออยู่เลย แล้วเสด็จมาในร่างนี้ได้อย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าอีกฝ่ายหนึ่ง แม้มีความบริสุทธิ์ทางใจด้วยดีแล้ว แต่ยังครองร่างอันเป็นส่วนสมมุติอยู่ ฝ่ายอนุปาทิเสสนิพพานก็ต้องแสดงสมมุติตอบรับกัน คือต้องมาในร่างสมมุติ ซึ่งเป็นเครื่องใช้ชั่วคราว ถ้าต่างฝ่ายต่างเป็นอนุปาทิเสสนิพพานด้วยกันแล้ว ไม่มีส่วนสมมุติเหลืออยู่ ตถาคตก็ไม่มีสมมุติอันใดมาแสดงเพื่ออะไรอีก ฉะนั้น การพิจารณา และทราบได้ต้องอาศัยสมมุติเป็นหลักพิจารณา ดังที่เราตถาคต นำสาวกมาเยี่ยมเวลานี้ ก็จำต้องมาในรูปลักษณะอันเป็นสมมุติดั้งเดิม เพื่อผู้อื่นจะพอมีทางทราบได้ว่า พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นๆและพระอรหันต์องค์นั้นๆมีรูปร่างลักษณะเช่นนั้นเช่นนั้น ถ้าไม่มาในรูปลักษณะนี้ ผู้อื่นใดก็ไม่มีทางทราบได้ เมื่อยังต้องเกี่ยวกับสมมุติในเวลาต้องการอยู่ วิมุตติก็จำต้องแยกแสดงออกโดยทางสมมุติเพื่อความเหมาะสมกัน นับแต่พระพุทธเจ้า ลงมาถึงอรหันตสาวกองค์สุดท้าย จะเป็นพระหรือเณรไม่จำกัด มีแต่ความเสมอภาคกันด้วยความบริสุทธิ์ ท่านแสดงบุคลาธิฐานในลักษณะนี้ เป็นเครื่องบอกถึงความบริสุทธิ์ของกันและกัน